ทีมงานกัปตันแป๊ะและทีมงาน เก้าสิบ นาทีก็แสดงความเสียใจนะครับในแวดวงฟุตบอลเดินสายแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของทางด้านเจ้าอาร์ตผู้รักษาประตูทางด้านปลวกแดงนะครับมาณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กัปตันแป๊ะทุกทุกท่านครับเหมือนเดิมครับกัปตันแป๊ะทอล์กใน อี พี นี้ก็เรียกได้ว่าเกาะติดกันหน่อยก่อนอื่นเลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับแสดงความยินดีกับทางด้านทีมชาติไทยนะครับก็ไปคว้าแชมป์ฟุตบอล Kings Cup นะครับครั้งที่ห้าสิบนะครับถือว่าเป็นสมัยที่สิบหกแล้วนะครับของทีมชาติไทยก็เอาชนะทางด้านซีเรียไปได้นะครับในการยิงนะครับดอกสุดท้ายของทางด้านเจ้าเจนะครับชนาทิพย์โอ้โหเรียกว่านาทีบาปเลยนะนะครับก็เอาชนะทางด้านซีเรียไปได้สองประตูต่อหนึ่งก็น่าจะเขาเรียกว่าโอ้โหให้ของขวัญให้กับทีมชาติไทยได้พอสมควรอ่ะนะครับวันนี้นะครับเราก็มาใน อี พี แบบสบายๆนะครับเป็นไวรัลในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่านับเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนะครับที่แฟนฟุตบอลเฝ้าจับตามองนะครับซึ่งเป็นไวรัลมาในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละนะครับของการเติบโตนะครับอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับเจ้าหนูดาวรุ่งคนนี้ซิลวา เม็กแซส นะครับเรียกว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองว่าลูกครึ่งนะครับไม่ใช่ลูกครึ่งควบสองนะนะครับ <laughs> นี่เป็นลูกครึ่งไทยเวลนะครับก็ต้องบอกว่าที่ได้เซ็นสัญญานะครับเข้าไปอยู่ในอะคาเดมี่ของทัพปีศาจแดงครับโอ้โห นี่แหละครับจำชื่อนี้ไว้ดีนะครับซิลวา เม็กแซสนะครับและนะครับถูกคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี่นะครับว่าแต่นะครับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับเป็นใครมาจากไหนและทำไมถึงมีสิทธิ์เลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยของเรามารู้จักไปพร้อมๆกันนะครับซิลวา เม็กแซสนะครับเป็นลูกครึ่งไทยเวลนะครับอายุสิบสี่ปีเล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับเจ้าหนูคนนี้เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่า wonderkid ของวงการลูกหนังอังกฤษเลยก็ว่าได้ นะครับใช้คำว่าเป็น wonderkid เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับหลังนะครับสามารถโชว์ทักษะอันโดดเด่นนะครับไปสะกิดตาเหล่าแมวมองของทางด้านสตาร์โพสของแมนยูนี่แหละตั้งแต่เป็นเยาวชนของทางด้านอิปสวิชทาวน์ นี่นะครับกระทั่งแม็กเซสเองนะครับย้ายจากอิปสวิชนะครับมาเซ็นสัญญานะครับอยู่ภายใต้ชายคาของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคุณแม่ที่ชื่อทิฟฟานี่ไทเลอร์ นี่นะครับเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับคุณแม่เนี่ยนะครับน่าจะมาจากนครสวรรค์ส่วนคุณพ่อของซิลวา เม็กแซสเนี่ยนะครับก็คือโรเบิร์ตเอิร์นชอว์เป็นอดีตทีมชาติเวลส์ด้วยนะพ่อของทางด้านซิลวา เม็กแซสเนี่ยเป็นอดีตนักเตะในเขาเรียกว่า gen ยุค สองพัน ถึง สองพันสิบห้า ตามข้อมูลพบว่ากองหน้าวัย สิบสี่ ปีรายนี้นะครับสามารถเลือกเล่นได้ถึง สี่ ชาติเลยทีเดียวโอ้โห สี่ชาติเนี่ยมีชาติอะไรบ้างนะครับแรกๆเลยอันดับหนึ่งก็ต้องเป็นทางด้านเวลส์อยู่แล้วนะครับและก็รองลงมาก็คือทีมชาติอังกฤษและก็ทางด้านแซมเบียและก็นะครับไทยของเราเนี่ยนี่คือสี่ชาติที่ทางด้านเจ้าหนูซิลวา เม็กแซสสามารถเลือกเล่นได้หมดแต่ยังไม่ได้เลือกเล่นให้กับทีมชาติใดๆตอนนี้ เอาละนะครับเรามาลุ้นกันว่าซิลวา เม็กแซสเองจะเลือกเล่นให้กับทีมชาติไหนนะครับแต่ก็ต้องดูฟอร์มกันไว้ก่อนนะนะครับแม้ว่าเร็วๆนี้คุณแม่ทิฟฟานี่จะโพสต์ลง ไอ จี ภาพของลูกชายสวมเสื้อ ทีมชาติไทยครับ อ้าวนะครับสวมเสื้อทีมชาติไทยสีขาวนะครับทำเอาแฟนๆฟุตบอลชาวไทยเนี่ยเริ่มให้ความสนใจกันแล้วนะครับแล้วมองถึงโอกาสกลับมาเล่นกับทีมชาติไทยนะครับเอาละนะครับสำหรับเม็กแซสเองถูกยกให้เป็นนักเตะที่มีจุดเด่นครับจุดเด่นของเจ้าหนูเม็กแซสคืออะไรนะครับมีพรสวรรค์ในเรื่องของความเร็วแน่นอนแล้วนะครับเร็วมากนะครับใครที่ได้ดูคลิปดูอะไรของเจ้าหนูคนนี้เร็วจริงๆนะครับเขาเคยเป็นแชมป์ในการวิ่งระยะหนึ่งร้อยเมตรและทำสถิติอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง วิเท่านั้นเองในการวิ่งหนึ่งร้อยเมตรในรุ่นเดียวกันนี่นะเด็กไม่เกินสิบสี่ปีเนี่ยนะครับถือว่าเร็วมากเลยทีเดียวและสามารถเลี้ยงบอลได้อย่างคล่องตัวครับ รวมถึงทักษะอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์นี่แหละนะครับที่ทำได้ดีเมื่อเปรียบเทียบกับเด็กในเจนเดียวกันโอ้โหนะฮะถ้าไม่ได้จริงนะครับไม่ได้เข้า Academy ของแมนยูนะครับอ่านะครับปัจจุบันนะครับก็จะบอกว่าเจ้าหนูเม็กแซสเนี่ยนะครับเล่นให้ ยู สิบหก นะเรียกว่าแบกไปสองปีเลยนะ <laughs> ของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรวมกับนักเตะดาวรุ่งรายอื่นอีกนะครับนั่นก็คือใครลูนี่นี่คือลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของทางด้านกอนโลกันนะเวนรูนี่นะครับอ่านี่ลูกชายสุดรักสุดหวงของเวนรูนี่รุ่นเดียวกันเลยนะนี่เล่นในเยาวชนชุด ยู สิบหก ชุดเดียวกันด้วยนะครับตอนนี้เม็กแซสเองอาจจะยังนะครับห่างไกลจากการเป็นดาวเด่นนะถ้ามองภาพรวมนะนะครับที่มีโอกาสก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูแต่นะครับถึงอย่างนั้นนะครับเขาก็ถูกคาดหมายช่วงเวลาใน Academy ของทางด้านเจ้าหนูเม็กแซสเนี่ยยังมีเวลาเพื่อพัฒนาฝีเท้ารวมไปถึงทักษะในการจบสกอร์นะครับอีกมากมายเลยทีเดียวใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์เพื่อในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะได้มีโอกาสขึ้นไปสมทบขึ้นไปเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนยูตามรอยของไม่ว่าจะเป็นทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดเองนะครับอเลซานโดกรานาโชนะครับหรือทางด้านเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะครับนี่ก็ถูกดันขึ้นมาจากชุดเยาวชนของทางด้านแมนยูหมดเลยและตอนนี้ก็ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะครับรวมไปถึงทีมชาติอาร์เจนตินากันไปหมดละนะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมจะยกคำพูดของทางด้านท่านเซอร์จิมนะครับแรดคลิฟเนี่ยที่ได้กล่าวไว้ว่านะครับที่พวกเขาไม่ต้องการซื้อคิริยันเอ็มบัปเป้เนี่ยแต่ จะสร้างนะครับคิริยันเอ็มบัปเป้ขึ้นมา ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้แหละนะครับว่าเขาไม่ต้องการที่จะเอาเงินเนี่ยไปซื้อความสำเร็จเข้ามาเลย แต่เขาจะผลักดันเด็กๆ พวกนี้แหละนะครับ จะสร้างขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ในทีมชุดใหญ่ให้ได้เรียกว่าดาวรุ่งที่น่าจับตามองครับจำชื่อเจ้าหนูคนนี้ไว้ดีๆนะครับซิลวา แม็กเซสครับ อี พี หน้านะครับจะเป็นนะครับคอนเทนต์แบบไหนนะครับจะนำข่าวสารเรื่องอะไรมาเล่าในกัปตันแป๊ะ Talk เพื่อนๆกดติดตามไปเลยนะครับ ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่กัปตันนำมาฝากอย่างแน่นอนครับสำหรับ อี พี นี้เวลาหมดละนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้กัปตันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ